การคมนาคมทางอากาศมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงการเดินทางทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวและการขนส่งสินค้า รวมถึงยังมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ กรมท่าอากาศยานในฐานะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม ที่ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ ท่าอากาศยานมาตรฐานสากล ส่งเสริมโครงข่ายคมนาคมของประเทศ ควบคู่ไปกับการดำเนินงานภายใต้นโยบาย คมนาคมเพื่อโอกาสประเทศไทย โดยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง และการพัฒนาการให้บริการตามมาตรฐานสากล เรามุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพท่าอากาศยาน ยกระดับการให้บริการ รวมถึงสร้างโอกาสในด้านต่างๆ อย่างครอบคลุมทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ ด้วยการมุ่งมั่นพัฒนาท่าอากาศยานในสังกัด เพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจการขนส่งทางอากาศ เสริมสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจในภูมิภาค มุ่งสร้างโอกาสให้ท่าอากาศยาน เป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมในภูมิภาคอย่างยั่งยืน หรือการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการที่รวดเร็ว ลดระยะเวลารอคอย โดยการนำเทคโนโลยีและแอปพลิเคชันที่ทันสมัยมาช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสาร เช่น ระบบตรวจเช็คอินอัตโนมัติ ตู้เช็คอินด้วยตนเอง ระบบตรวจบัตรผู้โดยสารขึ้นเครื่อง หรือการใช้แอปพลิเคชัน Thai Flights Info ให้บริการข้อมูลสำคัญต่างๆ ของท่าอากาศยาน รวมถึงการแสดงผลข้อมูลเที่ยวบินในแต่ละวันแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้เรายังคำนึงถึงการสร้างโอกาสในการเข้าถึงคมนาคมขนส่งทางอากาศอย่างเท่าเทียม โดยการจัดหาอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ เช่น การติดตั้งผิวต่างสัมผัสสำหรับผู้พิการทางการมองเห็น การให้บริการทางลาดลำเลียง ผู้โดยสารทุพพลภาพขึ้นลงอากาศยาน การให้บริการสะพานเทียบเครื่องบิน พร้อมระบบนำอากาศยานเข้าจอด ลิฟต์โดยสาร บันไดเลื่อน ที่จอดรถสำหรับผู้พิการ รวมถึงห้องน้ำสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ เป็นต้น การสร้างโอกาสในการเดินทางอย่างไร้รอยต่อ ด้วยการสร้างศูนย์ขนส่งผู้โดยสาร หรือการจัดให้มีบริการรถขนส่งสาธารณะที่มีเวลาสอดคล้องกับเที่ยวบิน รวมถึงการให้บริการรถแท็กซี่และรถเช่า ภายในบริเวณอาคารที่พักผู้โดยสาร การสร้างโอกาสในการพัฒนาท่าอากาศยานสู่การเป็น Green Airport อย่างยั่งยืน ด้วยการบริหารจัดการท่าอากาศยาน โดยคำนึงถึงมาตรฐานการรักษาสิ่งแวดล้อม ลดมลพิษ และลดผลกระทบต่อสังคม จนทำให้ท่าอากาศยานในสังกัด ได้แก่ ท่าอากาศยานระนอง น่านนคร ได้รับรางวัลสนามบินที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือ Green Airport และท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอน เลย น่านนคร ได้รับรางวัลสถานประกอบการที่ปฏิบัติตามมาตรการในรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ อี ไอ เอ Monitoring Awards สองพันยี่สิบสี่ โอกาสในการได้รับบริการด้านความปลอดภัยในระดับมาตรฐานสากล ด้วยการพัฒนาคุณภาพบุคลากรด้านความปลอดภัย ให้แก่เจ้าหน้าที่ตรวจอาวุธและวัตถุอันตราย รวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยและดับเพลิง โดยการจัดฝึกอบรมด้านความปลอดภัย และรักษาความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการส่งเสริมบุคลิกภาพ และทัศนคติที่ดีในการให้บริการ ทำให้ผู้โดยสารประทับใจทุกครั้งที่มาใช้บริการ นอกจากนี้ กรมท่าอากาศยานยังมุ่งมั่นให้บริการด้วยรอยยิ้ม ความอบอุ่น และความเป็นกันเอง เสมือนเดินทางพร้อมกับครอบครัว สร้างความประทับใจให้ผู้โดยสารอยากกลับมาใช้บริการ เปิดโอกาสให้การคมนาคมทางอากาศ เป็นทางเลือกอันดับแรกในการเดินทาง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมในภูมิภาคอย่างยั่งยืน กรมท่าอากาศยาน กระทรวงคมนาคม คมนาคม เพื่อโอกาสประเทศไทย